ไปแบกตัวอื่นพี่ขอเก้าอี้นะครับ เพื่อจะเอาไปให้คนขัดนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกกันมาเป็นแก๊งๆเขาเรียกว่าออกกันมาเป็นแก๊งๆตรงนี้มีอยู่นะครับ ดึงขึ้นไปครับ ไฮไลท์การ steal a Brainrot ชอบช็อตไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ไปเลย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 เขาเรียกว่าทีเผลอขัดขัดหน่อยขัดหน่อยขัดหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครไม่เอาตัวอะไรผมขอนะ
อุ้ยจะเข้าบ้านอยู่แล้ว แต่งตัวเท่นะครับ แบกเลยแบกเลยเฮ้ยตัวนี้ก็เท่นี่นี่นี่แบกเลยตัวนี้ครับ มามามา ไปดิออกดิออกออกทุกคนออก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 ล็อกเก็ตตุ้มตุ้มไปตุ้มได้ไปแล้วครับ ได้ไปแล้วครับเอาแบกต่อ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 ทุกคนได้ไปอีกตัวไหมตัวสีชมพูตัวนี้ก็น่ารักอุ้ย
พี่ในเครื่องผมตัวมันไม่เหมือน
อุ้ย โคตรสะใจเลยว่ะ
พี่สิงห์สิงห์มาทำ
เข้าแบกด่วนๆเข้าแบกด่วนๆอย่าช้าอย่ารีรอนะครับเล็งไว้เลยอยากเอาตัวไหนก็เล็งเล็งเอาเล็งเอาเล็งเอาไว้เลยโอ้โหเครื่องบินโคตรเท่
ไม่ทันนน
อย่าลืมปิดบ้านนะพี่เนี่ยแหละลืมปิดบ้านพี่เสร็จแน่เลย เข้าแบกด่วนเข้าแบกด่วนนะครับตัวไหนก็ได้ครับตามที่น้องๆนะครับอยากจะต้องการได้เลยนะครับ แบกแบกแบกเลยถ้าสมมติว่ามันมีคนไอ้นี่แล้วอ่ะเตรียมตัวเฮ้ยมันออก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 เอ้ยแล้วใครไปตีวะ
Bombardini crocodilo.
ด่วนด่วนด่วนตัวไหนก็ได้แบกไปก่อนเลย มาแล้วครับมาแล้วครับแบกแล้วจ้ะเตรียมตัวศูนย์ไปสิครับไปสิครับออกกันมาเป็นแก๊งๆเขาเรียกว่าออกกันมาเป็นแก๊งกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้โห โอ้โหร้องเจี๊ยกกันเลยทีเดียวร้องเจี๊ยกกันเลยทีเดียวครับเราได้มาทั้งหมดกี่ตัวครับหกตัวนี่ไปแล้วครับอีกหนึ่งตัวนี่ก็อีกหนึ่งตัวนี่ก็อีกหนึ่งตัวของน้อง เอส อี โอ้โห โอ้โห
คนละตัว ห้าร้อยห้าสิบห้า
สบายสบายหวานเจี๊ยบแก๊งไม่ปิดบ้าน <laughs> แบกเลยครับด่วนๆไม่ต้องปิดบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่ไปครับสองลำนะครับสองลำสามลำนะครับสามลำนะครับโอ้โหไปแล้วครับแบบสบายใจครับวิ่งไปแบบสบายใจครับแล้วเจ้าของบ้านเป็นอย่างไรครับตอนนี้อ้าวมีทาราเล่ทาราร่านะครับ
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
อืม
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
ไปครับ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 แล้วมีทาราเล่ทาราร่ามาด้วยนะครับอ่าครับเอ้าเจ้าของบ้านกำลังจะไปปิดบ้านโอ้โหเจ้าของบ้านปิดบ้านทันนะครับโอ้โหแต่ยังเหลืออีกกี่ตัวหนึ่งร้อยวิเรารอเลยแบกไว้มันจะกดขายมันจะกดขายเว้ยมันจะกดขาย
Ballerina cappuccina.
เว้ยสิบเจ็ดวิดึงหน่อยดึงหน่อยเจ็ดวิ
พี่สิงห์จอยมาด่วน
ไอ้หยองเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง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 ไปแล้ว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 ทันไหมสวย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 ตัวกีกี้ก็โย่ ออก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 เฮ้ยมาบ้านนี้ต่อมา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 บ้านมาบ้านนี้ต่อกันเลยครับทุกคนคิมจะเข้าปิดบ้านหรือเปล่าเอาคิมนะครับเหลือเก้าวินะครับกับนี่หกวิสองสาวครับที่กำลังแบกอยู่ครับกลุ่มสาวๆกลุ่มหนุ่มๆครับที่ยืนเป็นกองเชียร์หนึ่งวิออกมาแล้วครับออกมาแล้วแล้วก็วิ่งออกมาครับนี่ครับดึงขึ้นบนสะพานนี้ครับแล้วตัวนี้ครับเอาอ้อมไปครับสำหรับน้องบุยนะครับน้องบุยและเจ้าของบ้านครับก็อยู่บริเวณตรงนี้ครับกำลังโดนนะครับกระชากลากเลื้อยนะครับแล้วก็จะกลับบ้านเอ้าออกเกมไปเป็นที่เรียบร้อยและก็ได้รถถังไปนะครับสำหรับน้องบุย และตรงนั้นนะครับของใครนะเมื่อกี้เนี้ยของใครอ่ะของยูนะนะโหโคตรไกลเลยครับบ้านของยูนะ นี่ไปแล้วจ้ายูนะยูนะได้มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว <laughs> เราจะเอาตาลาเล่กระดูกนะครับ มาจ้ะตาลาเล่ซีเคต
Extinct Tralalero.
ซีสทาราเลโร
Extinct Tralalero.
สองวิ ไปเว้ยไปเว้ยวิ่งไปตรงๆนี่แหละไม่อ้อมแล้วครับไม่อ้อมแล้วครับ เรียบร้อย ได้อีกนะได้อีกนะ อุ้ยออกก่อนแล้วตอนนี้ครับพวกเราครับแก๊งสาวๆสองสาวครับกำลังแบกอยู่ในบ้านนั้นครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าสองสาวนี้ครับจะสามารถแบกออกจากบ้านนี้ได้สำเร็จหรือเปล่าหลวงพี่ดีเจอาครับกำลังดึงเจ้าของบ้านอยู่เป็นไงครับทำให้มันตัวเล็กนะครับมาดูครับจะได้หรือเปล่าครับ ไอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เมื่อกี้ครับน่าจะเป็นเพื่อนบ้านทำให้สับสนนะครับบอลลูนใส่นะครับผมก็จะ control ตัวไอไอไอตัวนี้ครับผมจะคอน control มัน control มันตรงนี้มีอยู่นะครับดึงขึ้นไปครับดึงครับหยองดึงขึ้นไปครับทีมงานมืออาชีพครับแล้วก็ครับโหมดแอดแอดมินใส่ ragdoll เข้าไปอีกทีนะครับยูนะไปไหนแล้วยูนะวิ่งวนมาทางนี้วิ่งวนมาครับสำหรับยูนะแล้วยูนะวิ่งวนมาวิ่งวนมาเข้าได้หรือเปล่าเข้าได้หรือเปล่าโอ้โหได้ไปแล้วครับสำหรับยูนะแล้วน้องเฟิร์นได้ไหมนี่น้องเฟิร์นได้วัวกระทิงนะครับกระทิงนะครับกระทิงดุจากสเปนตัว secret ไปสำเร็จนะครับ มีกันแค่สองคนครับ ปิดบ้านเรียบร้อยครับไดโนเสาร์มาจ้า
Tractoro dinosauro.
ไดโนเสาร์ติดสถานะด้วยจะได้ไม่ได้ ไปจ้าไปจ้าไปจ้า อุ๊ยกระโดดพลาดเมื่อกี้มันต้องหยุดก่อนแต่ว่ายังคงไม่มีใครมาขัดนะคงยังไม่มีใครมาขัดนะไปไปอุ๊ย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  เรียบร้อยไปต่อได้ไปต่อได้ไปต่อได้เอาชั้นบน เอาตัวไหนต่อดีวะเนี่ยอู้ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร ในตัวหนึ่งก็ยังดี แล้วนี่ก็คือเป้าหมายใหม่ของพวกเรานะครับ ผมก็จะจ้องไปที่เก้าอี้ เอาตัววาร์ปเข้าไปข้างในก่อน โอ้ยแต่รู้สึกว่าพวกเราจะมาแบกอ่ะพี่ขอตีก่อนกันแล้วกันนะครับ ไปแบกตัวอื่นพี่ขอเก้าอี้นะครับ เพื่อจะเอาไปให้คนขัดนะครับ ตอนนี้หลวงพี่ ดี เจ อาร์ ครับเป็นผู้ขัดให้เรา เอาละมาดูครับว่าจะขัดได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็วิ่งบนไปเรื่อยๆ อุ้ยเจ้าของบ้านตี เจ้าของบ้านตี ไง เจ้าของบ้านหลุดมาครับ ไม่เป็นไรครับ หลวงพี่จะไล่ขัดใหม่เดี๋ยวนี้ก็กระโดดครับ กระโดด กระโดด กระโดดลงไปก่อน เหลือห้าวิสุดท้าย ห้าวิสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับ ประตูเปิด วิ่ง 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 วิ่งครับ โอ้ แล้วโดนหมดเลยนะครับสำหรับพวกเรา โอ้ แล้วผมก็โดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หลวงพี่ขัดอยู่ ขัดอยู่ ขัดอยู่ ขัด ขัดอยู่ไหม หลวงพี่ขัดอยู่ไหม และเก้าอี้ เก้าอี้ แล้วไง ไง นี่ นี่ครับ ต้องขัดคนนี้ครับ คนนี้เขาชอบ โอ้ แล้วสุดท้ายไม่ได้ โอ้ย เอาแหละงานนี้ครับใครจะได้จะต้องมารุ้นกันโอ้โหไอตัวเขียวนี่ก็ตึงนะไอตัวเขียวก็ตึงไม่ยอมครับผมก็จะแบกโอ้โดนแช่แข็งว่ะโดนแช่แข็งเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาดิเอาดิผมก็ไม่ยอมผมจะแบกแบกเรื่อยๆไม่สนใจครับแบกอย่างเดียวแบกอย่างเดียวใครจะตีกันก็ตีไปเอาครับไปครับไปครับไปครับอย่าตามนะอย่าตามอุ้ยล่วงล่วงล่วงไม่เป็นไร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 ไปครับอ้อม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 เอ้ยแล้วแล้วมีคนมาดักมีคนมาดักใช่ไหมโอ้ดีนะครับที่วิ่งเลยไปโอ้ยเสร็จเราสิครับตอนนี้ครับพวกเราครับกำลังเข้ามาแบกครับแบกทั้งหมดห้าคนนะครับมาดูครับว่านะครับแบกอ่ะพวกเรามีเจ็ดคนพี่ยืนถ่ายคลิปให้นะครับพี่คอยยืนถ่ายคลิปให้นะครับปุยเมฆเป็นคนขัดเราจะต้องแบกออกจากบ้านให้ได้ทั้งหมดห้าอันนะครับใครไม่มาแบกนะครับพี่จะขอทำการอัญเชิญออกจากปาร์ตี้นะครับไม่ต้องปิดบ้านครับไม่ต้องปิดบ้านครับอ่ะมาเลยครับพวกเราครับแก๊งไม่ปิดบ้านนะครับอู้ยได้กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม ได้ไปสามตัวนะภูริศนะครับแล้วก็น้อง เอส อี สาม นะครับ เอาละครับปฏิบัติการการแบกของบ้านนี้ เข้าแบกเลยไม่ต้องปิดบ้านพวกเราหมดเลย
ขอมาเที่ยว
เข้าแบกไม่ต้องปิดบ้านไม่ต้องปิดบ้านทุกคนใส่เลยไม่ไม่ต้องปิดบ้านเดี๋ยวพี่ดูให้
ได้ละ
ถ้าตอนไหนให้ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับ ปฏิบัติการการแบกครับนี่ครับคนนอกคือคนเดียวครับคือคนนี้ครับเอา ไม่ทัน ไม่มีใครแบกเลยเหรอเมื่อกี้หรือว่าไง โอ้โหแก๊งเจ๊แคร์เรานะครับ ดับอนาถ